สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable.co นะครับ ก็วันนี้เรากลับมาในเรื่องเกี่ยวกับหนังกลับเหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้topic ของเราเนี่ยจะเป็นเรื่องของการทำความสะอาดหนังกลับ แต่ว่าเมื่อคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมพูดด้วยการทำความสะอาดนะฮะ เป็นการใช้พวก soap หรือว่า leather soap leather shampoo หรือว่าเรียกไงก็ได้นะครับ พวกสารทำความสะอาดพวกนั้นเนี่ยจะมีความแตกต่างกันกับตัวที่ผมจะหยิบมาในวันนี้ก็คือเป็นตัว suede Cleaner นะครับ suede Cleaner จะเป็นตัวที่มีลักษณะเป็นโฟม แล้วก็เดี๋ยวผมจะทบทวนหน่อยนะครับว่าทำไมเราถึงมีผลิตภัณฑ์แบบแชมพูและผลิตภัณฑ์แบบโฟม แล้วเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการใช้โฟมให้ดูนะครับว่ามันใช้ยังไงแล้วก็คิดว่าน่าจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจถึงความแตกต่างของการใช้ผลิตภัณฑ์ 2 อย่างนี้ และสุดท้ายเนี่ยสามารถที่จะหยิบเลือกใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับโอเคเริ่มต้นเลยนะฮะก็อย่างที่ผมเนี่ยได้ทำการเล่าให้ฟังนะครับในคลิปก่อนหน้าเนี่ยว่าถ้าเกิดว่าใช้แบบพวกสบู่หรือว่าแชมพูพวกนี้มันจะมีฤทธิ์ในการกัดกร่อนรุนแรง เหมือนเวลาเราทำความสะอาดร่างกายของเราเราใช้สบู่ใช่ไหมเราเอาสบู่มาฟอกตัวฟองฟอดเลย พอฟองฟอดเสร็จปุ๊บสบู่พวกนี้มันทำหน้าที่ในการดึงไขมันออกจากพวกส่วนที่มันอยู่ตามร่างกาย แล้วเราก็เหมือนมันก็จะเอาพวกคราบสกปรกออกไปจากร่างกายของเรา แล้วก็ละลายน้ำทิ้งออกไปนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยผิวของเราก็จะแห้งมากนะฮะหลังจากที่เราใช้พวกแชมพูหรือว่าสบู่เนี่ยถ้าอาบน้ำเสร็จนะฮะร่างกายของคนเราเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นมนุษย์แบบปกตินะฮะมันก็จะมีพวกน้ำมันหล่อลื่น มีมอยส์เจอไรเซอร์อะไรก็ตามเนี่ยขึ้นมาเองนะฮะเราก็อาจจะไม่ต้องทาโลชั่นก็ได้ ถ้าเกิดว่าเรายังอยู่ในวัยที่ยังไม่ได้อยู่ในวัยแบบผมนะฮะผมเนี่ยจะต้องทาโลชั่นและผิวไม่งั้นแห้งแตกแล้วก็รู้สึกคันด้วย เหตุผลคือเราสูญเสียความชุ่มชื้นนั่นเองนะซึ่งหนังก็เหมือนกันหนังวัวเนี่ยก็คือว่าหนังของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างพวกน้ำมัน หรือว่ามอยส์เจอไรเซอร์ขึ้นมาปกคลุมผิวหนังได้อีกแล้วนะฮะถ้าเกิดเราใช้สบู่เนี่ยข้อดีของการใช้พวกสบู่แชมพูคือการทำความสะอาดที่ค่อนข้างหนักรุนแรงเนี่ยคราบเนี่ยจะไปหมดนะครับพวกอะไรที่มันสกปรกติดคราบฝังแน่นลึกทนนานไปเรียบนะฮะแต่ในขณะเดียวกันมันก็ไปพร้อมกับตัวที่มันเป็นตัวกักเก็บความชื้นในตัวหนังเนี่ยออกไปด้วยสีออกไปด้วยอะไรเงี้ยคือมันเป็น hard cleaning จริงๆ แต่ถ้าเกิดว่ารองเท้าของเราเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องทำ hard cleaning คือมีรอยแค่นิดเดียว อย่างเช่นวันนี้ผมจะทำให้ดูคือเป็นรอยนี้นะฮะเล็กๆ พอเล็กๆ ตรงนี้ตรงนี้เป็นรอยบางๆเบาๆแบบนี้โอเค เราสามารถที่จะขยับมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นประเภทโฟมได้ แต่ถ้าเกิดว่าผมให้เพื่อนดูตรงนี้ ตรงนี้จะมีความแบบเป็นสีดำๆแล้วก็แข็งๆคือเหมือนน่าจะเป็นคราบน้ำมัน แล้วก็มีความแบบฝังแน่นคือลองเอานิ้วถูแล้วแบบเฮ้ยมันมี texture เปลี่ยนนะคือแบบเนี้ย ตรงนี้จะไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะฮะเราจะใช้โฟมทำความสะอาดตรงส่วนนี้ไม่ค่อยได้ผล เพราะว่าความสามารถในการทำความสะอาดพวกโฟมเนี่ยมันไม่ได้โหดร้ายทารุณเหมือนกับเวลาเราใช้พวกโซฟดังนั้นนะครับ เวลาเราจะเลือกผลิตภัณฑ์นะ เราควรจะเลือกว่าโอเคแหละ ตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถทำลายคราบตรงนั้นได้ไหม คราบตรงนั้นเนี่ยเป็นอะไรอะคราบปากกา ปากกาเนี่ยอันนี้ไม่ได้แน่นอนนะฮะต้องเป็นสบู่แล้วหรือถ้าไม่ใช่สบู่นี่คืออาจจะต้องแบบมีการแบบขูดหนังชั้นนั้นออกไปเลยให้มันจางลงนะครับ คราบน้ำมัน คราบน้ำมันเนี่ยก็โอเค มันจะเป็นคราบที่แบบว่าสมมติเราทำน้ำมันอะไรกระเด็นใส่ปุ๊บเป็นดวงๆนะครับ พวกนี้ยังไงต้องใช้พวกแชมพูหรือว่าโซฟนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นคราบแอลกอฮอล์ล่ะทำเบียร์หล่นหกหล่นอะไรเงี้ย พวกนี้พอใช้ได้นะครับ คือมันแค่เป็นรอยแบบว่าปื้นๆอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้หนักหนาอะไร ก็สามารถที่จะทำโดนนะฮะ คราบเกลือคราบเกลือพวกนี้ใช้น้ำเปล่ากับโฟมก็ได้นะครับ เพราะว่าเกลือละลายน้ำออกไปแล้วมันก็จะหายไปนะครับถ้าเกิดว่าเป็นคราบแบบโหหนักๆเลยเนี่ยก็ แนะนำว่าขยับไปใช้พวกแชมพูหรือว่าโซฟนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคราบเบาๆแบบนี้ คือเป็นคราบสกปรกที่ผมอาจจะไปเตะโดนหรือว่าไปทำอะไรโดนฮะก็สามารถที่จะใช้พวกโฟมทำความสะอาดตรงนี้ได้นะ ทีนี้เริ่มต้นเลยนะวิธีการทำผมก็จะมีแปรงขนม้านะครับ มีตัวโฟมนะแปรงขนม้าอันใหญ่เกินไปเอาอันเล็กพออันเล็กประมาณนี้ แล้วก็โฟมนะครับ แล้วก็จะมีผ้าสะอาดอยู่หนึ่งอันนะไอ้ผ้าพวกนี้ก็เอาไว้เช็ดคราบเลยนี้เริ่มต้นนะครับ เราจะต้องทำความสะอาดโดยการ หยิบโฟมขึ้นมานะฮะเขย่าเขย่าแล้วก็ฉีดลงไป ฉีดลงไปอย่างนี้ ลงไปอย่างนี้ แล้วก็พยายามใช้ตัวแปรงขนม้าแบบเนี้ยป้ายให้มันแบบซึมเข้าไปที่หนังนะฮะให้มันซึมเข้าไปแบบนี้ เนี่ยตรงนี้จะเป็นลักษณะที่มันซึมเข้าไปแล้ว แต่ว่า มันอาจจะยังซึมไม่มากพอนะ เราก็จะต้องบีบเข้าไปอีกนะครับอย่างนี้ เวลาใช้โฟมก่อนใช้ต้องเขย่าด้วยนะ แล้วทีนี้เราก็เอาอันนี้ป้ายนะครับ นี่วิธีการใช้นะ คือโฟมมันจะมีฟองแค่ตอนแรกแหละ แล้วตอนหลังจากนั้นมันก็ไม่มีฟองแล้ว เราก็แค่เอาอันนี้ปัดอย่างนี้นะครับ เนี่ยไอ้ตรงแปรงขนม้าเนี่ยจะตะกุยพวกคราบสกปรกดำๆออกนะครับ ให้มันหลุดออกมาจากตอนที่มันฝังอยู่ เราจะเห็นเป็นรอยปื้ดๆอย่างนี้เล็ก ๆ เห็นไหม ให้เราเนี่ยฝัง ให้เราเนี่ยเอาแปรงขนม้าเนี่ยเช็ดปัดๆขัดๆออกมา ตรงคราบสกปรกมันจะหลุดตามออกมาด้วยแบบนี้นะครับ แต่ผมเองรู้สึกว่าถ้าเกิดเราใช้วิธีนี้เนี่ย เราจะยังไม่รู้ว่ามันสะอาดหรือไม่สะอาดนะครับ ผมก็จะทำให้ทุกคนดูอันนี้เป็นรอยสีเหลืองที่ผมใช้โซฟนะครับ ส่วนอันนี้เป็นรอยสีเหลืองที่ใช้พวกโฟม คือโซฟเนี่ยกระชากสีออกมาหนักมาก แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบพวกโฟมจะไม่ค่อยกระชากสีเท่าไหร่นะครับ ก็จะพันแค่1นิ้วแล้วลองเช็ดดูนะฮะ นี่มีสีหลุดออกมาแสดงว่ามันยังไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะ คือแค่แปรงเนี่ยอาจจะเอาไม่อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าแปรงเอาไม่อยู่นะครับ ก็คือใช้นิ้วมือของเราเนี่ยแหละ เอาโฟมมาฉีดลงไปที่นิ้วมือตรงนี้นะฮะ แล้วก็เช็ดลงไปตรงนี้นะครับ การที่เราจะทำความสะอาดหนังกลับได้เนี่ย ผมบอกเลยว่าคุณจะต้อง turn pro นะฮะ คือคุณแบบดูอย่างเดียวแล้วทำเลยเนี่ย มีโอกาสพลาดสูงนะครับ ว่าหนังกลับเนี่ยทำความสะอาดยากนะฮะ เข้าใจต้องทำความเข้าใจก่อนว่า จริงๆแล้วการดูแลหนังกลับไม่ยากนะฮะ ฉีดโฟม ฉีดตัวกันน้ำ แต่ถ้ามันเปื้อนแล้วถึงคราวทำความสะอาดเนี่ยทำยากนะครับ ทำเองเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมทำการเช็ดเขาจนเราเริ่มเห็นแล้วว่าโอเคคราบนี้มันเริ่มออกไปแล้ว นี่อย่างนี้ นี่หลุดออกมาหมดนะฮะ ก็เช็ดต่อนะครับ โอเคนะ ทีนี้รู้สึกว่านี่มันจะเริ่มกลืนไปหมดแล้ว นี่เป็นไง เนี่ยตอนนี้ก็คือเราจะเห็นแล้วว่าเอ้ยมันค่อนข้างที่จะแบบหายไปหมดแล้ว เหลือแค่จุดตรงนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเช็ดอีกสักรอบหนึ่ง จากนั้นเนี่ยผมก็จะเอาไปพักให้แห้งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผลลัพธ์ตอนหลังจากที่เราเห็นว่ามันแห้งแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะดีขึ้นไหมนะฮะ นี่ โอเค นี่ อันนี้คือให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ไปตากนะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะสีแบบว่ากลืนกันมากขึ้น แล้วก็สะอาดมากขึ้นนะฮะ นี่ โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปตากแล้วเดี๋ยวกลับมาให้ดูกันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราใช้โฟมทำความสะอาดไปแล้วนะครับ มันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เนาะ ผมก็จะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเอาแปรงขนม้ามาปัดนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีลักษณะขนแบบ มีความสะอาดมากขึ้น แล้วก็เนี่ยฮะ เวลาเราดูก็จะเห็นว่ามันเนียนๆไป ตอนแรกมันจะเป็นรอยดำๆใช่ไหม แต่ตอนนี้มันก็คือรอยมันเริ่มเลือนนะครับ แล้วก็ถูๆนิดนึงรอยมันก็จะหายไปอย่างนี้ นะครับ ซึ่งลักษณะของการใช้โฟมทำความสะอาดเนี่ยก็คือมันเหมาะกับพวกตัวทำความสะอาดแบบเบาๆ พวกที่มันไม่ได้เป็นรอยเยอะแยะอะไร ถ้าเกิดว่าเราทำอันที่มันเป็นรอยเยอะแยะเนี่ยเราไปใช้ leather shampoo ไปเลยทำความสะอาดแบบหนักๆไป แต่เนี้ยมันน่าจะเป็นรอยแบบใช้งานเบาๆอะไรเงี้ยผมก็แนะนำว่าเราเอาตัวทำความสะอาดแบบโฟมเนี่ยเช็ดก็ออกแล้วก็เช็ดให้เรียบร้อย แล้วก็พอเช็ดเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็เอาแปรงขนม้ามาปัดไปปัดมา ปัดให้มันแบบว่ามีความเป็นขนนุ่มฟูนะเราก็จะเห็นขนที่ดูนุ่มๆฟูๆตรงนี้นี่ ซึ่งตรงนี้มันอาจจะไม่ค่อยกลืนเท่าไหร่ ผมก็จะแนะนำว่าเราแปรงขนม้าค่อยๆปัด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 ไปเรื่อยจนขนมันมีความเท่ากันนะพอมันเท่ากันปุ๊บมันก็จะกลืนกันไปเลยนะครับ ก็จะทำให้หนังกลับเรากลับมาสวยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หลังจากทำแล้วก็อย่าลืมนะครับ ลงสเปรย์บำรุง แล้วก็เอาไปฉีดตัวกันน้ำด้วยจะได้รอบหน้าไม่เปื้อนหนักนะครับผม โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ